เป็นพาหะธาลัสซีเมียทั้งคู่ครับ อยากมีลูกแบบไม่มีพาหะครับ สามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าโดยทฤษฎีโดยวิทยาศาสตร์ สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันคุ้มที่จะทำหรือเปล่านะครับทำได้แน่นอนนะครับ โดยวิทยาศาสตร์ครับ เพียงแต่ว่า ธาลัสซีเมียที่เราจะจำเป็นต้องตรวจนะครับ เพื่อหาลูกนะครับที่ปกติเลยหรือเป็นแฝงนะครับ ก็คือชนิดที่มันอาจจะส่งผลให้ลูกเราเป็นชนิดรุนแรงนะครับ ซึ่งจริงๆธาลัสซีเมียเนี่ยมีเป็น10 ชนิด แต่ชนิดที่รุนแรงถึงกับแนะนำให้ต้องตรวจก่อนที่จะตั้งท้องเนี่ยนะครับ มันก็มีอยู่แค่ 2-3 ชนิดเท่านั้นนะครับ ก็คือตัว ไฮดรอกอัลฟาธาลัสซีเมีย hydrops fetalis นะครับ ตัวเบต้าธาลัสซีเมีย major เบต้าธาลัสซีเมีย E ถ้าใครที่จับคู่แล้วคู่เรา2คนแล้ว มีโอกาสที่ลูกจะเป็น 3 ชนิดเนี่ยครับ ถือว่าเรามีความเสี่ยงที่จะมีลูกเป็นธาลัสซีเมียชนิดรุนแรง ซึ่งคำแนะนำก็คือ ถ้าเกิดว่าท้องธรรมชาติท้องไปแล้วนะครับ ก็จะต้องทำการตรวจตั้งแต่ภาวะในครรภ์เลยครับ เช่นบางคนเจาะเนื้อรก เจาะสายสะดือ เจาะน้ำคร่ำเพื่อเอาไปตรวจว่าลูกเรามีชนิดรุนแรงพวกนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ท้องครับ วิธีที่ดีกว่านั้นครับ ก็คือทำ อิ๊กซี่ เนี่ยแหละ ทำ อิ๊กซี่ ร่วมกับการตรวจโครโมโซมนะครับ ว่าเป็นคนปกติก็คือ 46XX หรือ 46XY และมีการตรวจ step ที่ 2 ที่เขาเรียกว่า PGTM ครับ ตรวจเพื่อหาว่าตัวอ่อนตัวไหนเป็นโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงหรือเปล่า หรือเป็นแค่พาหะนะครับ หรือไม่เป็นโรคไม่เป็นพาหะเลย นะครับ ซึ่งพอเราตรวจหาได้เราก็คงอยากได้ ลูกที่ไม่เป็นพาหะด้วยไม่เป็นโรคด้วยไปย้ายเนาะ แต่ step ถ้าเกิดว่า กรณีที่ไม่มีตัวอ่อนที่ไม่เป็นโรคเลยครับ ไม่มีตัวอ่อนที่ไม่เป็นพาหะเลย ไม่เป็นโรคเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเอามาย้ายตัวที่เป็นพาหะก็ได้ เพราะตัวอ่อนที่เป็นพาหะครับ ก็คือไม่มีอาการเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะถ่ายทอดไปรุ่นต่อไปได้นั่นแหละ นะครับก็เป็นช้อยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเป็นธาลัสซีเมียแฝงพาหะทั่วๆไป แล้วลูกเรานะครับ ไม่ได้เสี่ยงที่จะเป็นพาหะ ไม่ได้เป็น ลูกเราไม่ได้เสี่ยงที่จะเป็นธาลัสซีเมียชนิดรุนแรง นะครับ ก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องมาทำแบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจไอ้ตัว PGTM เพื่อหาคนที่ไม่เป็นพาหะ นะครับ ถามว่าทำได้ไหมโดยทฤษฎีทำได้แหละครับ เพียงแต่ว่าด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ ก็เลยไม่ได้แนะนำให้ทำนะครับ ก็สามารถมีลูกได้เลย โดยธรรมชาติก็มีได้นะครับ หรือทำ ICSI แล้วตรวจโครโมโซมแบบปกติ PGTA เพื่อดูว่าครบ 46 แท่งหรือเปล่า โดยไม่จำเป็นต้องไปตรวจ PGTM ก็ได้นะครับ